ถึง MATTHAUS อีกแล้วนะฮะ แหมชนกับเปอร์ตีด้วย เอาอยู่เอาอยู่ ถือว่ายังครองบอลดีง้างแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel นะฮะ ก็คลิปนี้ผมได้นักเตะมาใหม่อีกแล้วนะฮะ ก็เป็นนักเตะตัวฟรีอีกแล้วนะครับ สุ่มได้มาใช้เพชร สามพัน เท่านั้นนะฮะ วอล์กเลยนะครับ ก็เราก็จะมาดูการยืนตำแหน่งของ MATTHAUS นะครับ ไม่รู้ว่าเกมรุกเกมรับเนี่ย MATTHAUS จะเป็นยังไงนะฮะ มาดูค่าพลังโดยรวมก่อนนะครับ ค่าพลังฝีเท้าเนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะครับ มีความเร็วอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะครับ ในเรื่องของการตั้งรับสภาพร่างกายโคตรดีเลย ตัวนี้ส่งบอลดีเลี้ยงบอลดีด้วยนะฮะ ร่างนี้ skill move สี่ดาวเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่แล้วนะฮะ work rate ก็สูงๆนะครับ ตามสไตล์ MATTHAUS มีพลังแฝงเน้น tackle แล้วก็การยิงประตูจากที่ไกลด้วยนะฮะ ตัวนี้การเข้าบอลวิ่ง tackle ใช้ได้เลยนะฮะ แต่เสียดายสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็น้ำหนัก เจ็ดสิบ เองนะฮะ ก็ถือว่าตัวเล็กนะ แล้วก็อีกตัวนะครับโจฮาร์ด ตัวฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้มาจากทัวร์นาเมนต์นะครับ ค่าพลังโดยรวมโจฮาร์ดถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนสูงก็ดีค่าพลังโอเคเลย น้ำหนักก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน พลังแฝงก็มีขว้างลูกไกลด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเซฟได้กี่ลูกนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ train ด้วยตัวนี้ ก็คลิปนี้ผมก็พยายามจะโฟกัสที่ MATTHAUS นะครับ ยิงก็จะต้องเป็น MATTHAUS ยิงเท่านั้นนะ ตัวอื่นจะไม่ยิงนะครับ แล้วก็จะมาดูด้วยว่าเกมรุกเกมรับ MATTHAUS จะเป็นยังไงยืนตำแหน่งเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฮะ หาแวตจ่ายไหลมาถึงโรดิโก้แม่ MATTHAUS ตัดบอลได้นะครับ จังหวะนี้สวยงาม ช่วยได้ช่วยได้ ออกข้างไป
Well, the attacking options appear plentiful.
ตัดมาเดอร์บอยไม่ทันครับ แม่ MATTHAUS ตัดได้กันแล้วนะครับ โมดิก มาเขาโยเอาไม่อยู่เว้ย เขาหน้าโอ้โหนูนเยสนูนเยสแข่งแน่นอน MATTHAUS ตัดบอลได้อีกแล้วนะครับ
The ball with Luka Modric.
จังหวะนี้
And Liverpool might be able to cash in.
โรดิโก้โยก จ่ายมาถึง โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โหกุนโดกันเม็ดแดงด้วย
one nil it is. They've been
โดนจนได้ครับโจฮาร์ด รอบนี้ MATTHAUS ตัดบอลไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่จริงๆ
Well, here it is again.
Well, doesn't have to
จ่ายคืนกลับมาที่ซัมบอต้า ย้อนกลับมาถึง MATTHAUS โล่งๆอย่างนี้ ง้างแล้ว power shot
Oh,
สุดยอดครับ
A long way out.
สมกับที่มีพลังแฝงยิงประตูจากที่ไกลเหลือเกินนะฮะ เอาเรื่อง แต่ค่าพลังการยิงไกลก็ค่อนข้างดีนะครับ
This is a special goal. He's so far
วิ่งยิงอย่างแรงอะ
He couldn't have hit that any better.
ได้แล้วหนึ่งลูก โมดิก ต้องปั้น MATTHAUS ขึ้นไปก่อนนะฮะ MATTHAUS ไปไปไป ยิงไปแล้ว ไหลจากที่เดบอย ไหลมาถึง มาร์ติเนส ต่อมาที่ MATTHAUS ไปไงโยกหลอก ง้างแล้วปั่น โอ้โห ยิงแรงไม่พอนะฮะ เข้ามือดอนนารุมา
Nope.
And I wonder what kind of second half we have in store for us.
มาแล้ว MATTHAUS ไปไปไปเดี๋ยวโอกาสแล้วเราอะ ไหล ไหลมา ที่ซอน
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
ซอน งัดมาให้ MATTHAUS ครับโอ้โหสวยงามลูกนี้
Matthäus.
โยกหลอกโอ้โห เจอเตโอเบียดนะครับ
De Bruyne with options.
เดอะบอย เอาไง แหมเอาไม่อยู่ไหล ไหลม้วนกลับมาจ่ายมาที่ MATTHAUS ง้างแล้วปั่นอีกทีนึง
Lothar Matthäus. Lothar Matthäus!
โอ้โห
Well, an attempt to forget all about.
ไม่ถนัด ด้วย ใครเนี่ยจ่ายมาที่โอบาเมยังโอ้ โห
thirty minutes left for play.
ไหลมาสวย อิลิกเซน
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
มาเชลา โน่ด้วยตัวนี้ เฮอร์นันเดสไหลมาที่วินิซิอุส
Fluency of movement.
เอาไงครับทีนี้เลี้ยงหลอก จ่ายมาที่เบลลิงแฮม
Teamwork and passing in evidence.
MATTHAUS ได้บอลครับ
Okay.
เอา MATTHAUS โอ้โห
No high quality defending.
โอ้โห
And a goal! Now they've broken through.
เจอเฮอร์ นันเดสแย่งบอลได้ครับ
one nil here.
แล้วก็โจฮาร์ดเซฟไม่ทันนะครับลูกนี้ หน้ากรอบครับ
Well, just look at the defending here. They just don't read the danger.
โอ้ ปล่อยบอลไปแล้ว
It's a poor goal to concede.
โจฮาร์ด โดนแขนไปนิดเดียวนะฮะ
Modric.
ไปซาบาต้าให้
Martinez.
มาร์ติเนสนะฮะไหล ซอนไหลมาแม่โอ้โหไปไม่ได้ครับ
Now Son. Well, it took a touch on the way through, so a corner here.
MATTHAUS อุตส่าห์วิ่งขึ้นไปแล้ว ได้เปิดมุมครับ MATTHAUS อยู่นู่นนี่หว่า งัดมาที่เดอะบอยนี้ไหลมาถึง MATTHAUS แล้วปั่นโอ้โหชนคานอีก
Matthäus. Well, the goalkeeper's happy, the bar was there.
โอ้โห
Close, but offside nonetheless.
ล้ำหน้า โอ้ถ้าเข้าลูกนี้จะสวยงามมากเลยฮะ อันนี้เท้าไม่ถนัดด้วย
Commences. Both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
MATTHAUS ได้โอกาส หาช่องวิ่งไปแล้วฮะ
Kevin De Bruyne.
เดอะบอยไหลมาที่มาเตอุส
And Matthäus has it.
หลุดแล้วโยกหลอกครับไปไงดี
Teammates available.
โยกอีกทีนึงแม่ได้อยู่แล้ว ปั่นโอ้โหเต็ม
Well, the goalkeeper dealt with it admirably.
เต็มลูนินเลย
De Bruyne now.
เดอะบอยนี้
Declan Rice.
ไหลจ่ายที่MATTHAUS อีกแล้วโอ้โหไปไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่
Now Son.
โอ้โหเกือบเกือบไปไม่ได้ฮะ
De Bruyne.
ซอนจ่ายที่เดอะบอย
Ryan Hollingshead.
แล้วกลับมาที่ฮอลเลนเชดไหลมาถึงMATTHAUS
And Matthäus has it.
อีกแล้วนะฮะ แหมชนกับเปอร์ตีด้วยเอาอยู่เอาอยู่ถือว่ายังครองบอลดีง้างแล้วชูดโอ้โห
Clean challenge. Still alive.
เต็มเต็ม ตรงตัวลูนินพอดีเลยฮะ
Lacazette.
เฮลิเคน
Matthäus.
มามาเตอุสได้โอกาสครับวิ่งสับแบ็กไปแล้วฮะ
Modric. Martinez.
มาร์ติเนส วิ่งมา จ่ายที่โมดิก
The ball with Luka Modric.
จ่ายไม่ทันครับยังได้อยู่ ไหลมาแล้วที่MATTHAUS
Matthäus.
วิ่งมาโยกโอ้โห
Piece of challenging.
สองตัว ประกบไม่รู้จะไปยังไง
And he's knocked it out of play, so a throw-in
นะฮะ ไม่ได้พิ้วขนาดนั้นนะครับ
is the decision.
โมดิก
Modric.
โอ้โหโมดิก แหม่เสียบอลเลย โอเค
Given away by Manchester United.
คูเลอร์ มาตูดวิ่งไปแล้วครับ จ่าย มา
On with Luka Modric.
ไหลมาแล้วมาติเนสย้อน มาถึงมาเตอูสโอ้โห
He must finish! And there it is! The opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
จับบอลแล้วหวดเลยนะครับ ลูกนี้พลิกบอลได้ดี นะถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ CDM ที่ทำประตูได้ก็เอาเรื่อง อยู่นะ
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
ดูดิ ไหลยาวมาเลยครับ แหม วิ่งมองหลังด้วย
That's a top-class goal.
พลิกบอลแล้วสับเลย สวยจัด โคเลอร์ไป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  วิ่งไปแล้ว
Modric.
เดี๋ยวบอลนี้ยาวมาที่มาเตอุ
And Matthäus has it.
ส ไปไงดีวะเนี่ย วิ่งไม่เร็วขนาดนั้น
Creative look about this.
จ่ายมาที่ซอน ซอนไหลกลับมาที่มาเตอุสแล้วโอ้โห
Matthäus. And that is the sort of tackle he had scripted in his mind.
กะง้างรอยิงเลยอะ เสียบอลฮะ กาวรัต
Heung-min Son. Eusebio.
ยูเซบิโอไหลมาที่
And on to Cole.
โค ซอนตอกโอ้ โห
Oh, he looks threatening.
เฮ้ยใครวะเนี่ย โอ้โหซอน
And a goal here! Just what Manchester United required.
เรียบร้อยครับ
They are level.
ซอนเม็ดส้ม เอาไม่อยู่จริงๆ ฮะ
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
โมลินเชต ก็หยุดไม่อยู่นะครับ โอ้ปั่นสวย จัด
And when he gets onto it,
โจฮาร์ท ผมเรียบร้อยเลย
he holds off the challenge, keeps his balance, and makes
ก็เรียบร้อยไปครับให้คะแนนนักเตะกันหน่อย ก็สำหรับ MATTHAUS ผมคิดว่ายืนตำแหน่งดีนะครับในเรื่องของเกมรับนะ ใช้ได้เลยยืนตำแหน่งเกมรับถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ค่อยขึ้นมาเกมรุกนะแต่ถ้าเราบอลเราพาขึ้นมาครึ่งสนามบนฝั่งตรงข้ามเนี่ย MATTHAUS ก็จะพยายามขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ถ้าบอลอยู่ฝั่งเรา MATTHAUS ก็จะไปยืนอยู่ข้างหน้าเซนเตอร์แบ็กนะฮะก็ยืนเกมรับถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็พยายามเล่นทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับสำหรับ MATTHAUS แต่ก็ยืนตำแหน่งดีนะฮะค่าพลังโดยรวมก็ใช้ได้อยู่แล้วความก้าวร้าวเอาเรื่องเลยนะฮะความแข็งแรงก็ดี วิ่งเร็วไหมก็ speed ต้นดีนะแต่ speed ปลายไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจากการเล่นจริง วิ่งหนีไม่ค่อยได้แล้วก็เน้น tackle ก็ถือว่าใช้ได้ดียิงประตูจากที่ไกลก็ใช้ได้ โจฮาร์ทเนี่ยโดยรวมมันถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ก็มีจังหวะที่เซฟได้อยู่นะครับ แต่โดยรวมก็โดนยิงกระจุยเลยฮะผมไม่ได้ train หรือเปล่าแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะฮะโจฮาร์ทส่วนสูงดีนะแต่น้ำหนักจะเยอะไปหน่อยก็สำหรับสายฟรีเล่นโจฮาร์ทตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ก็ซื้อขายไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีตัวเดียวคิดว่าถ้า train สักเม็ดม่วงเม็ดแดงก็น่าจะโหดอยู่แล้วล่ะมันก็คงต้องโหดใช่ไหม โอเคครับสำหรับการเล่น MATTHAUS เกมรุกเกมรับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม